เฮ้ยว่ามันรักษาระเบียบของมันน่ะ
มีวินัย
ได้กลุ้มใจสิแม่หาอาหารสุขภาพบ่ให้ได้บ่ได้อีกแล้วแม่ไปกินง่ายๆ นั่นผมในคลิปป่าโดนป่าทายไว้อยู่ น้ำมันยศใส่จานสี่หายศนี่น้อยหนึ่งก็ว่าเอาจานใหม่โอ้ยมือเอ็มเด้ว่ะ
ระเบียบจัดระเบียบจัด
กินต้มไข่แล้วแบบนี้สบาย
งดของทอดเลย
ไก่ต้องอกไก่เลยนะ
ต้องอก
ซื้ออกไก่มา
ลีนลีน
ถามมันนะมอนกินข้าวก็เผือกโคไข่
ลีนแน่นอนทำแบบนี้
ไข่มันว่า
ผมเฮ็ดอยู่เดือนหนึ่งนี่แหละน้ำหนักคุมได้เลย แต่ว่าหลังจากนั้นปล่อยแล้ว
เป็นอะไรสยโอน
อยากอ้วนประมาณ
จะได้กาม
มันจะได้น้ำหนักมันน่ะจะได้สมส่วนกับความสูง น้ำมันน่ะ
มันว่ามันยาวยงแยง
คือสูงแล้ว น้ำหนักตัวยังไม่ได้
อืม
แต่ว่าถ้าจะให้อ้วนน่ะมันก็ไม่ใช่อ้วนแบบไขมันไงต้องอ้วนแบบมีสุขภาพความหมายมันน่ะคือแบบเป็นกล้ามเนื้อโอ้ย จะไปหาใส่เด้ <laughs> เมื่อยนะพ่อเนี่ย
ออกกำลังกายจะซื้อเข้าไปนะนี่
4-5 ทุ่มก็ออกกำลังกายค่อยรับปะตลอดอ่ะ ที่แรกเห็น
เดี๋ยวยังมือแรงบ่
ที่แรกเห็นมันเล่นอยู่ห่าง คิดว่ามันออกกำลังกายหลับแบบที่จะปล่อยพานเสียนะแต่ไปออกคือเก่าออกคือมือ
ออกออก ออก เสียงเล็กปึ้งปังปึ้งปังเลยจ้ะ
<laughs> รับคือเก่าแม่
ย่าได้ยังน้ำมัน
ในบ้านป้ามี2 ขวดนั่น
โอ้ยังนี่
หมูทอด กินกับส้มตำ
ปลาหมึกกับหมู ที่เด็ดเนาะโอ้หน่วยหน่อยได้บักหลายมา ต้นไหนเนี่ยป้าดา
อย่าให้เฉลย <laughs> เฉลยไม่ได้นะ
นัว
นัวคือเกา มันไม่อยากเดินไกลไง
นี่ล่ะนัวนัวนัว ที่เด็ดกับ
บอรับมันบ่ได้มันไม่ได้ขึ้นเองหรอกไม่ด่าไปปลูก
ปลูกกับลุงพันธุ์
บ่ได้ขึ้นเองได้
โอเค ปลาหมึกครับ เดี๋ยวเรามาดูส้มตำด้วยป่ะเนี่ย
พริกกี่เม็ด4 เม็ดพอไหม
ได้หมด ได้หมดถ้าสดชื่น
แต่ว่า FC
ไอ้เล็กนั่นน่ะเหมือน
4 เม็ดนะ ผงนัวหน่อยนึง้
โอ ที่เด็ดเลยเนี่ย
โอ้บัตรตัวเห็ดตัวนั้นโอ้ย
ไม่อย่างน้อสว น้ำตาลหน่อยนึง
ยังเข้าป่ะ
เป็นว่าหน่วยหน่อยเนาะ
ได้หลายเป็นบ่
อืม เนื้อแน่น
เสียงครกนะมาทาน มาย่ามา
ยังต่อบ่ มะเขือเทศเราเตรียมไว้แล้ว
เขาได้ถ่ายได้สองคนนึง
ปาดลงไป
อ๋อ
ป้าแตนพูดถึงกับ
ปาดลงไป
ก็เลยว่านะเราว่าเราหายนะ
<laughs> มาถามเพลือในคลิปได้แบบนี้นี่
ไว้อะไรวะ เราหายนะ
โอ้ แสน
แสนแท้ๆ
นี่ยิ้มไปเรื่อย ปัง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 
นี่นะคะฝาส้มนะคะสามารถสั่ง้ได้
โอ ทีเด็ดครับผม
ลุงป้าปลาร้านัวฝาส้มฝาส้มมันจะนัวนัว
ลุงป้า
ฝาแดงก็ฝาแดงตำฝาส้มก็ตำ
ลุงป้าปลาเหรอ
ใส่ลงไป
โอ้ใส่เยอะหนัวเยอะ FC
สองบวกลงไปเลยอะ
มา กับข้าวมื้อเที่ยง
กลิ่นไหม
นัวโอ
นัวอี้หลี
นัวครับ
หยวกหยวกหยวก
โยกโคกก็ได้
โคก็โยก
โคกก็อยากไปเพราะโคกแล้ว
หอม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 
ชิมอยู่บอ
เอาเลยบ่ต้องชิมรุ่นนี้
อืม
แซ่บ
แซ่บอีหลีเทเลย
อืม แซ่บแล้ว แต่ว่าหมักหุงมันอยากอันนี้เนาะ
มันเหนียวบ่
<laughs>
ค่อยเก็บมาลูกอ่อนๆนะเนี่ย
นี่ โอเค
อ๋อมันดำมันบันทึกเองอยู่นะ
เอา stop ให้หน่อย ไปกิน
อืม
โอเคไป
6 นาที
มันอยากแข็งแล้วมันก็อยากขม
มันอ่อนพวก
ซีซีมันอ่อนพอบอกไม่ได้
ถ้าไม่คมนะแสดงว่ามันอ่อน
ปนนี่ปนกบ อันนี้ถ้วยเอาออก
ผู้กินได้อยู่บ่
บักพริก4 เม็ด
ซิมตำบะฮงกัน
บักพริกจ่าเอ็ม
4 เม็ด เจ้าตาดีจะเบิ่งซอยข่อยจะว่าแม่นบิ๊กอยู่บ่
คนไหน
นี่ไหมคนที่สาม
เนี่ย
อ่า ว่าแม่นบ่
คืออยู่แต่ว่าบ่แม่นบ่แม่น
บ่แม่นบ่
บิ๊กจอยก็นี่
อ้าวบ่แมนบอกว่าแล้วบ่แมนมันคือ
เอามันอยู่ในคลิปเด้จ่ามันก็
บ่
นั่นน่ะ
มันแม่นล่ะขนาดเนาะ
เบิ่งหน้าตาคืออยู่เด้
แมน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 
แม่นเนาะ
แม่นบ่
นี่แม่ประดา
คือเขา
เออ
ให้ใส่แมสเนาะ
นี่แม่ มันใส่แม่นไงข่อยเบิ่งหน้าตาเขาก็ว่าแม่นยัง
เบิ่งตามันน่ะล่ะเนาะ
อืมเบิ่งหัวก็คือนะหัวมันหัวล้านแน่นะ
อืม เอ้าเขาโหโล้นมาทุกคนเลยบ่
อืม
เออ
สิแมนสิแมนอยู่ปะ
หลานค่อยน่ะไม่ได้โล้นมาทุกคนนะคะยังเราไปโล้นทำไมต่างหากมาหาตัดผมส่งอันนั้นด้วย
ถ้าไปตัดอีกได้ประดาเอ้ย
อืม
เอา
เออ
เอามากิน
เสือไหม
ใส่ติ๊บข้าวมาเด้อมากิน
ฮะ ติบเขาเยอะแยะเลย
อู้ยซิมตำบักหุ่งกันเด้อ
ข้าวใส่ทุกติบเลยนะ
มาแม่มาแม่ เออใส่ทุกติบก็ใส่
เออ เอาแกงมาตักเอาบอกเงินได้อยู่ในหม้อฮะ
กินแต่ตำบักหุ่ง
แกงตักมาทำแม่อยู่หม้อคนน่ะ
ซิมตำบักหุ่งมาซื้อ
ก็อยากขึ้นอยู่
อืม
มากินกินแค่นี้แหละ
อืม
อยากกินแค่นี้
อืมกินแค่นี้กินนั่นป่น
อยากกินแค่นี้แค่นี้
ที่เอาไว้ในบ้านเมื่อเก่าเนี่ย
นี่กินนี่กับบอเบิร์ต
ตัดคลิปอย่างเดียวเลย
มาจ้ามาแซ่บๆตำบักหงน้ำกัน
สี่คลิปอ่ะ เข้าป่า
ตำบักหุ่งแซ่บอีหลีเด้อ
ตำแซ่บยังเผ็ด
ฮะ
ตัดคลิปกันอยู่
ไม่ได้ถ่ายถ่ายเห็นยัง เอาคลิปเนี่ยไอ้ป้าเอาคลิปเฮาไปตัดไผ่เด้
ป้าขอคลิป
อืม
คอยก็ส่งให้
ใครจะถ่ายเห็นยัง
ประเด็นคือเครื่องไม่
มากิน
ทายอยู่กัน
ว่าง ตัดคลิป
ตัดคลิปอันนี้เห็ดอันนี้กันอยู่
นี่ มามาตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
12คลิปแล้วนะวันนี้ค่อย
ลวกผัก ทอดปลาหมึก
อืมครับ อืม
กินชอบแต่ว่าเผ็ด
4 เมตร
ก็บ่เผ็ดปานใดดอกว่า
4 เมตรเท่าไหร่
อืม ยามาแม่ตำบักหุ่ง
นะมันออกแล้วออกแล้วเอาซ้ำนี้
เป็นหยัง
ไปท้ายแล้วมันออกแล้วใช่ไหมมันออกแล้วเอาซ้ำนี้แล้ว
มันคือออก
มันโดนหันโดนนี่มัน
กินเต็มบ่
เนี่ย
เอานี่ลวกบ่เลย
อืม
ผักอันนี้ผักหยัง ผักกาดเห็นลวก
อืม
แล้วก็ให้บอก
บ่แม่นผักอันนี้
อืมครับ
ถ้าพี่อยากกินแกงปลาพี่จะทำแกงปลามาเด้อ
โอ้ยกล้องลงมืด
เฮ้ยหัวข้อฐานจาน